เรามารับชมความน่ารัก ของช้างเขาใหญ่กันต่อนะครับ คลิปที่ท่านได้เห็นในขณะนี้นะครับ
ติดหมดเลยนี่
เป็นคลิป โขลงแม่หางสั้นนะครับ พร้อมสมาชิก ซึ่งตอนนี้นะครับกำลังออกมาจากป่านะครับ แล้วก็จะมีผู้ชื่นชอบช้างไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ก็ต่าง ชื่นชมยินดีนะครับ แล้วก็ดีใจในการได้พบเห็นโขลงช้าง นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ทำการทักทายกันนะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งช้างนะครับ จากภาพที่เห็นนะครับ ซึ่งอาจจะดูเหมือนใกล้ช้างมากนะครับ แต่ว่าเป็นมุมกล้องนะครับ ซึ่งแอดมินถ่ายอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เลยทำให้ นะครับ เหมือนว่า ผู้คนกับช้างอยู่ใกล้กันมากนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ อยู่ในระยะห่างที่สมควรนะครับ ซึ่งนะครับดูจากปฏิกิริยาช้างก็ได้นะครับ หากถ้าอยู่ใกล้เกินไปนะครับ ช้างเขาจะอารมณ์ไม่ดีนะครับ แต่ในภาพนะครับจะเห็นว่าเขายังอารมณ์ดีกันทุกตัวเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดินออกมา ทั้งหมดแล้วนะครับ โขลงใหญ่มากนะครับ สังเกตดูแม่พังด้านหลังครับทำอะไรครับ ลักษณะนี้ หมายความว่าอย่างไง และอยากให้ดูจังหวะนี้ครับ ตอนนี้นะครับ แม่พังก็ พา ลูกๆนะครับ ข้ามกาดเร็วไปนะครับ เพื่อไปกินหวายกินเครือ นะครับ แต่มีอยู่ นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ น้องตัวเล็กที่เดินอยู่นะครับ ไม่ยอมข้ามนะครับ เพราะว่ากาดเร็วก็ค่อนข้างสูงนะครับ น้องบอกว่า ไม่เห็นจำเป็นต้องข้ามเลยนะครับ แค่เดินอ้อมมานิดเดียวเองนะครับ คุณแม่ก็มองตามเลยนะครับ ว่าลูกฉันฉลาดนะนี่
เคยสังเกตไหมเวลากิน
ไม่ต้องข้ามนะครับ
กินแค่กลางท่อน
และแม่พังที่เห็นอยู่นะครับ คือ
ช้างเหรอ
แม่หางสั้นนะครับ
ใช่พวกเรา
สังเกตง่ายๆเลยนะครับ คือหางสั้นนะครับ แต่จะสั้นคนละแบบกับแม่ด้วนนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีตุ่มนะครับ บริเวณด้านข้างซ้ายนะครับ จะมองเห็นตุ่มโดยชัดเจนเลยนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ต้นปาล์ม ต้นอะไรวะ เออะไรวะ
ถ้าช้างอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถขับรถผ่านไปได้เลยนะครับ ผ่านไปด้วยความ ระมัดระวังนะครับ ห้ามบีบแตรนะครับ ห้ามหยุดจอดใกล้ๆช้างนะครับ ขับผ่านไปได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ การเจอช้างนะครับ ขับรถไปเจอช้าง ห้ามหยุดนะครับ เด็ดขาด หากช้างเดินมาใกล้นะครับ ถ้าไปได้ให้ไปนะครับ ถอยหลังได้ให้ถอยเว้นระยะห่างก่อน นะครับ ถ้ามีช่องว่างนะครับ ไปได้ให้ขับผ่านไปได้เลยนะครับ ในภาพนะครับน้องกุนเชียง
ตัวเล็กมา
ตอนนี้ครับความน่ารักนะครับของช้างน้อยตัวนี้ ดูครับน่ารักมากนะครับ เห็นรถไม่ผ่านมาสักทีนะครับ ก็เลยออกไปโบกรถ นะครับมาเลยครับมาเลยครับ แต่มาแล้วจะเป็นยังไงนะครับน้องไม่รับผิดชอบนะครับ โบกแล้วเดินเข้าป่าเลยนะครับ แล้วปล่อยให้แม่มาเดินกลางถนนแทน
เนี่ยจังหวะเนี้ยถ้ารถจะไปอ่ะ ไปได้
ไปได้ ใช่ไปเลย มาเลย
เอา
ตอนนี้ยังนะ
และมีพายหนุ่มน้อยนะครับแน่นอนเป็นพายเพราะเขามีงาเห็นไหมครับมีงาเล็กๆสองข้าง นะครับมาโชว์เดี่ยวเอ๊ะ ทำอะไรครับทำอะไรเอ่ยโอ้โหครับ ออกมาโชว์นะครับมาแจ้งเกิดซะงั้น จะเดินมานานอ่อนเปลี้ยเพลียแรงขาอ่อนหรือเปล่า นะครับ บางคนก็บอกเอ๊ะหรือคันขาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับ ของน้องแล้วก็ของสมาชิกในโขลงแม่หางสั้น นะครับ ติดตามต่อ EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
Wow.